ดูคลิปทุกครั้งขอของ,ของ,ของสุนัยทีวีสุนัยแฟนคลับและสุนัยแชนแนลนี้ขอให้เพื่อนๆกดไลค์ก่อนนะครับเพราะข้อมูลที่เรานำเสนอนี้เป็นข้อมูลที่ขาดหายไปในประเทศไทยประเด็นที่ผมจะคุยกับท่านต่อไปนี้คือเป็นประเด็นเรื่องการปราบปรามเยาวชน คือการปราบปราบเด็กอย่างโหดร้ายเนี่ยเป็นคําสั่งของวังลงมานะครับผ่านก้อยที่ประสานลงมาข้างล่างกับผ่านคุณจักรภพภูริเดตวันนี้ เราได้ทราบข้อมูลมากขึ้นว่าตำรวจวันนี้สนุกกันใหญ่ครับเพราะรู้ว่าวังต้องการอะไรแล้ววังปูนบนเน็ตให้พิเศษสามารถจะเอาตำแหน่งอะไรก็ได้เนี่ยก็เป็นเรื่องเล่นไม่ยากแล้วก็ทำคะแนนรับใช้วังเต็มที่ ดังนั้นการปราบเด็กถามว่าผลกระทบมันเป็นถึงวังอย่างไรท่านคงจะเห็นนะครับข่าวต่างๆผมภาพโหดๆผมอาจจะไม่เอาเข้ามานะภาพที่หน่วยคอฟหรือควบคุมฝูงชนที่ท่านเห็นตามทางโทรทัศน์ออนไลน์แล้วก็โทรทัศน์ ฟรีทีวีเขาก็ออกกันแล้วนะครับโดยเฉพาะของ Voice TV เนี่ยมันตั้งปิดถนนพอเห็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์มาเท่าแล้วน,นะครับโอ้โหยิงกันตรงๆเลยคงจะเห็นนะฮะเดี๋ยเอาเอาเอา,เอาภาพผมไม่เอาภาพยิงมามาโชว์นะครับเนี่ยภาพภาพอย่างเงี้ยติดตาดีนะครับ และตอนนี้ทนายเขากำลังดำเนินการเพื่อที่จะจับภาพแล้วก็ให้ให้รู้ว่าเป็นใครเขาจะฟ้องจริงอยู่ครับว,วังควบคุมศารก็จริงแต่กระบวนการต่อสู้ก็ต้องฟ้องขึ้นไปแล้วดูสิศาลจะเอียงกันได้ขนาดไหนถ้าเอียงไม่กระทั่งเรื่องเล็กๆ,ๆน้อยก็ทํทำไปเลยครับ ชุดคอฝอจ่อยิงกระสุนยางยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปในแฝดดินแดงจนกระทั่งประชาชนเขาประท้วงประท้วงความโหดร้ายที่ท่านเห็นนั้นจนตอนหลังนี่เขาเอาภาพอย่างนี้มาโชว์แล้วครับนักข่าว เขาไปสัมภาษณ์แล้วดูหน้าตำรวจน่อยสิครับเขาสัมภาษณ์ตำรวจบอกทำไมถึงทำ้ายประชาชนตำรวจไม่ยอมตอบครับเดี๋ยวนี้ตำรวจหน้าตาอย่างนี้แล้วนะครับ <c oughs> คือประชาชนรู้สึกอย่างนั้นกับตำรวจแล้วภาพที่เราเห็นนะครับว่าการ ปราบอย่างโหด้ายนั้นตำรวจส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งวันนี้เขาจับข้อมูลได้ว่าเป็นทหารผมได้เคยนำภาพรถทหารรถตำรวจที่ออกมาจากค่ายทหารราบรอสิบเอ็ดมีคนเขาถามมาเอามันเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไงล่ะห ตำรวจทำไมเป็นระดมพลอยู่ในค่ายทหารน่ะภาพที่เคยโชว์ท่านแล้วจำได้นะครับนี่ครับดูกันอีกทีนะผมไม่ได้เอาภาพเคลื่อนไหวมาเพราะเคยให้ฉายให้พระท่านดูแล้วเป็นที่รู้กันแล้วล่ะครับว่าภาพนี้เป็นสาธารณะทั่วไปแล้ว ดังนั้นวันนี้เอากันให้ชัดๆใครจะบอกว่าเอาก็รถตำรวจเข้าๆไปอยู่ในค่ายทหารอ้างนู่นอ้างนี่ได้แต่วันนี้ความสับเพล่ามันก็มีนะครับปรากฏว่าใส่ชุดทหารเลยครับแต่เอาเสื้อเกาะตำรวจมาเออนี่ครับ ให้ท่นดูภาพนะฮะมีหลายภาพครับชุดลายพรางนีนตำรวจเขาไม่มีนะครับเออตำรวจปราบจระจรนก็ไม่มีเขาใช้ชุดสีน้ำเงินตอนหลังนี่ระดมมามากมึงหาหากางเกงใส่เบอร์เดียวกันไม่มีแล้วมั้งก็เลยใส่ชุดทหารไปเลยนะครับแล้วให้ท่นดูที่รองเท้าหน่อย รองเท้าลักษณะนี้เดี๋ยวท่านจะเห็นนะครับเดี๋ยวท่านจะเห็นว่ามันไม่ใช่รองเท้าทหารตำรวจเป็นรองเท้าแบบไารเวทรองเท้ายี่ห้อไนกี้นี่ครับพอใส่ชุดตำรวจก็เลยไม่เห็นแต่พอเขาพอเจาะเข้าไปได้ว่าเสื้อข้างในมันเป็นเสื้อทหาร ผมอยาภาพชัดๆมาให้ท่านดูท่านดูภาพนะครับที่เราเซิร์ชอ,ออกมาเนี่ยนี่ครับคอปกคอปกลายพรางมันออกมากางเกงข้างหลังนี่มันออกมา แล้วยืนถ่ายเตะท่ากันเนี่ยท่านดูสิครับเห็นไหมชุดข้างในเนี่ยเป็นชุดทหารและไอ้ที่ใส่รองเท้านี่ออกมาลีออกมาไล่ตีเด็กเห็นรองเท้านะครับเป็นรองเท้าแบบเดียวกันเลยนี่ครับ ดูวงที่รองเท้าเห็นไหมฮะที่ไล่ทุบนั่นแหละดังนั้นวันนี้นี่ครับชุดนี้ไอหมอนี่เมื่อกี้ที่ยืนเนออี่ยยืนห่างๆพอโค้นเข้ามาเห็นเลยใช่ไหมเสือ้อเสื้อลายพรางนั่นแหละชุดทหารเลยครับนี่รองเท้าที่ใส่กางเกงที่ใส่ไปชุดลายพรางหมดเอาละ ตรงนี้สิ่งที่เราจะมานำมาคุยกันว่าค่ายรอสิบอรอหนึ่งมันเป็นค่ายทหารในเขตพระราชฐานเป็นเขตเขตวังเพราะเขาโอนไปเป็นของวังหมดแล้วทหารเหล่านี้เป็นของวังหมดแล้วแล้ววันนี้วังก็เอาทหารปอมมาเป็นตำรวจแล้วมาปรับ ที่ผมเคยบอกกับท่านว่าจริงๆเขาจะสนทิกำลังก็ไม่ได้ยากก็ใช้คำสั่งทางกฎหมายได้ครับรัฐมนตรีกระหกมก็สั่งได้แต่วันนี้นี่คือการกระทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายคือเอาทหารมาใส่ชุดตำรวจแล้วใส่ไม่เนียนอันนี้ละผิดกฎหมายอันแรกเลยผิดกฎหมายคือแต่งเครื่องแบบเอ่อ เราเรียนเจ้าหน้าที่ปอมปอมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทําไม่ได้ครับเป็นเรื่องผิดกฎหมายแต่สิ่งที่ร้ายไปกว่าน,นั้นคือเจตนาก็คือเอาทหารมาปราบประชาชนแต่ป้ายสีให้ตํารวจเสียหายธรรมดาตํารวจก็เน่าอยู่แล้ววันนี้เขาต้องการจะเก็บทหารไว้มาให้เนา่าแล้วก็ใช้อำนาจเมืองบนพิเศษสลับไปสลับมาได้ตามใจชอบ นี่คือสิ่งที่วังทำถ้ารละตนตมีกระหมก็ทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับอายุธก็ทำอย่างนี้ไม่ได้แล้ววันนี้สิ่งที่บอกพิเศษให้อีกนั่นก็คือเด็กก็รู้ วันนี้เด็กก็นำเสนออะไรตรงๆเลยครับเดี๋ยวผมให้ท่านดูนะครับเพื่อนของเขาเขาก็เป็นห่วงเพื่อนกันคุณเพนกวิ่นคุณไม้พานุพงคุณภัยจตุรพัฒติดโควิดอยู่ในคุกครับแล้วก็ไม่ยอมส่งออกมา รักษาท่านจะบอกเอา้าในคุกก็มีโรงพยาบาลไอ้น่มันเขาเรียกว่าโรงคฆ่าสัตว์และเด็กๆเ,เขาก็มาบอกว่าบางทีก็ไม่ดูไม่แรทั้งนั้นครับนั่นก็คือเด็กเขาก็เป็นห่วงว่าจะใช้จะใช้คุกนี่แหละเป็นฆาตกรรมอำพรางเพื่อนเขาเขาเลยบอกมึงส่งเพื่อนกูไปตาย นมะ้ My, พนุพงศ์บอยชาติชายไผ่จตุพัฒต,ติดโควิดจากในเรือนจำจากในเรือนจาเท่ากับตอนนี้เพื่อนเราติดโควิดไปแล้วแดคนจากส1บอคนฟังอารมณ์ของความรู้สึกของเขานะครับดังนั้นที่เขาให้สัมภาษณ์ว่าทำไมเขาถึงออกมาสู้เพราะเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมแลววันนี้เขาก็รู้ด้วยว่า วังนี่เป็นคนสั่งการขังลืมข้างนอกก็ปราบหนักโดยคำสั่งจากเบื้องบนในคุกก็สั่งการแล้วมันไม่ยากครับไออธิบดีกรมราชทัรร์อดีตคนที่แล้วหลัดหลัดที่กเกษียณไปวันนี้ก็ไปเป็นรองราชาเลขานั่งกุมเป้ารับใช้ใหญ่ก้อยอยู่ผัวยญ่นวลพันล่ำซำ มันก็มีอิทธิพลต่อเจ้าหน้าที่ในคุกเพราะเป็นอดีตอธิบดีกรมราชทัณฑ์นี่แล้วมันยังมาเป็นรองราชาเลขาอีกดังนั้นวางสั่งผ่านไปจะให้ทำยังไงไอ้นี่ก็สั่งเข้าไปได้เด็กเขาก็ไม่ไว้วางใจสิครับวันนี้คุณจะตุรนฉายแสงนะครับได้ ทำหนังสือถึงคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะที่เราเป็นนักการเมืองรุ่นเดียวกันสื่อความหมายให้รู้คุณจตุรลนก็บอกว่าทำจดหมายขอให้รัฐมนตรียุติธรรมนี้อนุญาตให้นักศึกษาที่ถูกขังและติดโควิดนี้ไปรักษาตัวที่โรง พยาบาลธรรมศาสตร์โดยเร็วนะครับและปรากฏว่าวันนี้ยิ่งเห็นชัดว่าวังรู้สึกยังไงร,รัชการที่10รู้สึกยังไงคนที่สะท้อนความรู้สึกของรัชการที่สิบ หรือทัศนะของวังแล้วไม่ใช่พูดครั้งแรกพูดไม่รู้กี่ครั้งแสดงความเกลียดชังต่อเด็กอาฆาตมาดรร้ายต่อแกนนําเยาวชนคือคุณจุลเจิมครับข้อความที่คุณจุลเจิมเขียนต้องขอบพระคุณมากคือทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นท่านเขียนอย่างนี้มาหลายครั้ง แสดงออกหลายครั้งทางเฟ e บุ๊กของท่านท่านบอกโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ออกข่าวว่าเต็มๆรับชาวบ้านไม่ไหวแล้วแต่พอ v v วีเพนกลินสามารถรับได้ทันทีคือจะสั่งไม่ให้รับนั่นแหละครับผมจึงอยากทราบว่า คนที่อาฆาตมาดร้ายด่าทอต่อพระมหากษัตริย์และสถาบันมีแต่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ที่ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณนี่ว่าแดกโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เลยนะต่อมีพระคุณต่อโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ใช่ไหมครับถึงมีเตียงว่างสามารถรับได้ในความเป็นจริงโรงพยาบาลที่สร้างจากเงินภาษีของพวกเราและเงินภาษีของประชาชนที่กำลังเจ็บป่วยจากโควิด ต้องการเข้าไปรักษาแต่ถูกโพมาบานปฏิเสธว่าเต็มไม่สามารถจะรับได้แต่สําหรับพวกสามกีพวกล้มสถาบันพมาบาลธรรมศาสตร์มีที่ว่างทันทีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนมันใหญ่ครับประเทศขนาดอาจารย์หัวงอกหัวดาทั้งหลายของธรรมศาสตร์บางคนมีความกังวลและห่วงใยถึงยอมก้มหัวให้ผมเข้าใจว่าอาจารย์มหาลัยธรรมศาสตร์และก็พยาบาลธรรมศาสตร์เนี่ยเขารู้ว่า ถ้าเด็กเหล่านี้เสียชีวิตเพราะติดโควิดในคุกเนี่ยมันจะส่งผลกระทบไปถึงกษัตริย์ยังไงมันจะส่งผลแรงมากครับผมยืนยันได้เลยว่าประเมินได้อย่าว่ายืนยันเลยถ้าแกนนำเยาวชนเหล่านี้เสียชีวิตในคุกแม้แต่คนเดียวรัชการที่สิบกลับเยอรมันไม่ได้ครับ ที่ไปสร้างวังซื้อ,อที่ซื้อทางสร้างอาณาจักรที่เยอรมันมีโรงพยาบาลต้องไปรักษาดูแลสุขภาพอย่าลืมว่าคนอายุขนาดนี้โดยเฉพาะตัวรัชการที่10เองนั้นสุขภาพไม่ได้แข็งแรงนะครับมีโรคประจําตัวคนอายุมากก็มีโรคประจําตัวทั้นนั้นแะแต่ของท่านเนี่ยแรงโรคประจําตัวแรงกว่าเขาดังนั้น หมอเก่งๆที่โรงพยาบาลที่ท่านเป็นคนไข้ประจำก็กลับไปไม่ได้แล้วโอกาสที่จะไปพักผ่อนไปอยู่ที่วังที่นั่นจบเลยครับและจะเกิดผลกระทบแรงมากเพราะมวลชนในฝั่งยุโรปเขาก็จ้องดูเรื่องนี้อยู่อย่างน้อยที่สุดที่เยอรมันสมาชิกสภาผู้แทนเยอรมันล่าสุดกรณีของ น้องมายจำได้ไหมครับที่ไปยื่นหนังสือให้สถานทูตปรากฏสัญญาณส่งให้เห็นแล้วจะส่งตัวฟ้องวันที่25มีนาจำได้ไหมวันที่24น้องมายขึ้นป่าใสยที่ลาชประสงค์พอถึงวันที่25จะส่งตัวอายการจะส่งตัวขอเลื่อนการขอเลื่อนน่ะขังได้เลยนะครับถ,ถ้าถ้าพูดถึงว่าจะแกล้งกันนะนะ ก็ขออนุญาตฝากขังผู้ต้องหาไว้เลยอ้างว่ากลัวจะหลบหนีแต่ว่าไอ้โจ้นี่ไม่กลัวจะหลบหนีนะไอ้ตำรวจสังหารประชาชนนั่นนะว่ากลัวจะหลบหนีปรากฏว่าเลื่อนพอเลื่อนจากวันที่20ภาพมีนาไปพฤษภาถึงพฤษภาจะส่งตัวเลื่อนอีกแล้วมาถึงเดือนกรกฎาปรากฏพอถึงเดือนกรกฎาไม่เลื่อน สสกันมธิการต่างประเทศกันมติการสิทธิมนุษยชนของสภาเยอรมันเขาแถลงการมาถึงประเทศไทยเลยผ่านกระทรวงการต่างประเทศของเขาทำให้ไม่กล้าขังให้ประกันตัวเลยน้องมาชุดน้องมานี้ได้ประกันตัวเลยเห็นไหมครับแต่วันนี้กรณีของเพนกวินนี่ถูกกันแกล้งอย่างหนักเพราะว่า วังไม่วังโกรธที่สุดวังั้นดีกว่าก็ดูได้จากคำพูดของหม่อมเจ้าจุลเจิมนี่แหละครับเนื่องการสะท้อนภาพของหม่อมเจ้าจุลเจิมที่เล่าบอกเล่า90้าสบมาแล้วหม่อมเจ้าจุลเจิมยังได้เขียนโพสต์ใกล้ๆกก,กันอกีกโพสต์เป็นปฏิปักษ์ต่อระบบประชาธิปไตยที่กษัตริย์อยู่เหนือการเมือง นี่ก็เป็นอีกข้อความหนึ่งโดยเขียนบอกว่าถ้าจะให้พระราชนจาจักนีฟ้ฟาสิทองของอําัยปวงชนชาวไทยจะได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินต้องล้มเลิกระบบสอง5ี่เชัดเจนเลยครับคือล้มเลิกระบบที่คณะราษฎรวางแนวไว้แล้วก็บอกให้พระมหากรรษัตริย์อยู่ในฐา,านะประมุขแห่งรัฐต้องมีพระราชอำนาจอธิปไตยเต็มที่ดังนั้น ผมไม่ต้องอ่านนั้นีน่คือทิศทางที่สัญญาณจากวังผ่านคุณหม่อมเจ้าจุลเจอมาคือไม่เอาประชาธิปไตยอย่างที่ผ่านมาไม่เอาประชาธิปไตยที่กษัตริย์อยู่เหนือการเมืองแล้วก็อาฆาตมาร้ายต่อเด็กพร้อมที่จะสังหารได้โดยใช้กลไกของระบบคุกสังหารดังนั้นเรื่องที่ผมพูดมานี้ เป็นเรื่องที่ผมอยากจะตั้งคำถามเหมือนกันว่าระหว่างเด็กเด็กเหล่านี้กับชีวิตของรัชการที่10บนี่อายุใครยืนกว่ากันรัชการที่10บวันนี้ก็เจสบแล้วนะครับเจ็ 69, ขึ้นเจบแล้วโดยเฉลี่ยเนี่ยอีก10ปีนี่ครับไม่น่าก็ไม่น,น่าจะไปไหนได้นะครับ แปสิเนี่ยสุขภาพอย่างนี้นะเอาละอีก15ปี8อแปดก็ต้องจากโลคนี้ไปแต่เด็กเหล่านี้เติบโตขึ้นมาพร้อมกับบาดแผลแผลเป็นในหัวใจแล้วไม่ใช่คนเดียวจำนวนมากและวันนี้ข้อมูลข่าวสารเขาก็รู้ชัดเจนว่าคนที่ทำให้เกิดบาดแผลจะให้เขาบาดเจ็บ อายุ15ก็ถูกยิง17ก็ถูกยิงถูกจับถูกปราบอย่างโหดล่มรถบาดเจ็บโดยไม่ไม่สนใจว่ากฎหมายเป็นอะไรเจ้าหน้าที่ทําตามอําเภอใจหมดเหล่านี้บาดแผลในหัวใจเหล่านี้เนี่ยมันจะขยายผลออกไปอีกถ้าใครบอก ว่าไม่เป็นไรแล้วผ่านไปเดี๋ยวก็หายเองไม่หายก็จับติดตารางเพราะมึงไม่มีเพราะว่าเขามีอำนาจที่จะกดคอท่านเห็นไหมครับย้อนหลังกลับไป40สปีเราก็รู้ชัดเจนว่าเหตุการณ์ที่ธรรมศาสตร์ที่สังหารประชาชนสังหารนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ใครสั่ง แล้วคนที่สังหารก็ไม่ถูกจับดำเนินคดีอะไรนี่ในรัชการที่9เราก็เห็นชัดเจนแล้ววันนี้แม้ว่าสังคมยังไม่แตกหักยังไม่ได้เปลี่ยนระบบแต่ว่าบาดแผลในหัวใจของคนรุ่น6 4ตุลาหตุลานี่ส่วนหนึ่งเป็นบาดแผลที่ไม่อาจจะลบเลือนได้เขาก็ยังเดินหน้าต่อ ในอนดีตรเราไม่มีคนอย่างอาจารย์สมศักดิ์ลีภัยที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องกษัตรติย์เต็มๆไม่มีผู้ลีภัยอย่างสุนายไม่มีอีกหลายคนบางคนไม่ได้ลีภัยไปเป็นอาจารย์อย่างอาจารย์ธงชัยนั่นก็คือบาดแผลจากเหตุการณ์6ตุลาแล้ววันนี้บาดแผลของคนรุ่นนั้นก็มาประสานกับบาดแผลของคนรุ่นใหม่อีก ผมถามหน่อยว่าระบบอย่างนี้ระบบกษัตริย์ที่เป็นอยู่อย่างนี้เนี่ยจะทานการเปลี่ยนแปลงไหวเหรอถ้าท่านบอกท่านมีกำลังทหารท่านมีกำลังตำรวจถามว่าความกำลังอำนาจอย่างนี้มันเที่ยงเที่ยงแท้เหรอครับเมื่อสิ้นรัชกาลนี้แล้วใครจะขึ้นมาต่อครับ ถ้าลาบลื่นก็ดีไปถ้าไม่ลาบลื่นจะเกิดอะไรขึ้นวันนี้มีทั้งคุณก้อยมีทั้งคุณนุย้ยซึ่งเข้ามาอยู่ในเงื่อนไขของอำนาจเข้ามาอยู่ในเงื่อนไขของผลประโยชน์ของวังรอสิบก็รวบทรัพย์สินต่างๆมาเป็นส่วนพระองค์ดังนั้นกฎหมายแพ่งพาณิชย์ก็กลายเป็นมรดกส่วนบุคคลที่ภรรยาจะต้องได้รับ ดังนั้นใครจะมีอำนาจต่อในวังนี่ผมว่ายังมองแล้วยังยุ่งอยู่เลยนะครับดังนั้นท่านในอนาคตเรื่องราวความขัดแย้งในวังเกิดยุ่งแล้วช่วงชิงอำนาจกันถึงเวลานั้นเด็กวันนี้อีกสิบปีอายุเขาก็สามสิบเท่านั้นเองนะครับไม่เกินสี่สิบกำลังแข็งแรงเขาก็ขึ้นมาเป็นผู้แทนราษฎรเขาก็ขึ้นมาเป็น เจ้าหน้าที่ต่างๆข้อมูลต่างๆที่เป็นบาดแผลทางจิตใจเนี่ยมันไม่หายแล้วอะไรจะเกิดขึ้นผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยทางวัง ไม่สนใจจะทำอะไรก็ได้ตามใจบาดแผลที่เกิดอย่าเพิ่งคิดว่ามีบาดแผลกับเด็กเท่านั้นแต่บาดแผลกับข้าราชการทหารที่ถูกผลกระทบสั่งปลดยึดเงินเดือนยึดเบี้ยบำนาญไม่ให้ประโยชน์อะไรต่างๆท่านได้สร้างศัตรูไว้ไม่ใช่น้อยบาดแผลเหล่านี้ กำลังประสานกันเห็นปัญหาร่วมกันว่าอยู่ที่ระบบะเผด็จก,การอย่างเงี้ยระบบะเผด็จก,การที่รวมศูนย์อำนาจอยู่ที่วังได้กระทําให้คนบาดเจ็บคนบาดมีเกิดบาดแผลในหัวใจคนที่เสียชีวิตไปพี่น้องเขาก็มีคนที่เป็นทหารทั้งชีวิต ไปรับใช้อยู่ในวังแล้วก็ถูกถอดยศยึดเครื่องราชยึดเงินเดือนไม่เบี้ยหวัดบำนาญไม่มีเขาไม่ใช่มนุษย์หรอครับผมถึงบอกว่าสิ่งเหล่านี้เรากำลังสร้างบาดแผลให้กับสังคมที่ผมนำเสนออันนี้ก็อยากจะสะท้อนไปให้เห็นว่าสถานะในอนาคต สถิรภาพหรือความศรัทธาของประชาชนที่มีต่อวังเนี่ยมันลดน้อยลงไปทุกทีแล้วยิ่งพระองค์ใช้พระราชาอำนาจแบบชนิดที่เรียกว่าไม่สนใจความถูกต้องสิ่งเหล่านี้มันกำลังขยายแผลเป็นในหัวใจของประชาชนมากขึ้นมากขึ้น ก็คิดอันเองนะครับนี่ผมก็นำเสนอในสิ่งที่คิดว่าถ้าวังได้ยินเสียงเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าก็ลองทบทวนดูกันแล้วกันว่าควรจะหาทางออกอย่างไรอย่าลืมว่าบาดแผลทางใจนี่ลบยากนะครับแผลเป็นทางใจนี่ลบยากเพราะมันเกี่ยวกับการกระทำผิดกฎหมายการใช้อำนาจโดยไม่ สนใจความถูกต้องชีวิตและความบาดเจ็บที่เกิดขึ้นกับประชาชนนะครับก็ลองดูครับ